กระทรวงสาธารณสุขเตรียมพิจารณาลดระดับเตือนภัยโควิด สิบเก้า เหลือระดับ สอง ปรับระบบรายงานเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่ใช่ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายวัน ไม่จำเป็นต้องตรวจ ATK ทุกสัปดาห์ เริ่ม หนึ่ง มิถุนายนนี้ นายแพทย์จักรรัตน์ พิทยาวงศ์อานนท์ ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่า ตอนนี้ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อสะสม ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านคน เสียชีวิต หกจุดสามหนึ่ง ล้านคน หลายประเทศกลับมาระบาดใหม่หลักหมื่นราย ทั้งฝรั่งเศส เยอรมัน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น ส่วนเกาหลีเหนือก็เริ่มระบาดวงกว้างมากขึ้น ทั้งนี้บางประเทศเริ่มปรับระบบรายงานจากรายวันมาเป็นรายสัปดาห์ หรือเฉพาะเคสเสียชีวิต โดยระบุว่าตอนนี้การติดเชื้อในประเทศไทยเริ่มลดลง และเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการที่ผ่อนคลายมากขึ้น จะมีการปรับระบบการรายงานจากผู้ติดเชื้อเป็นผู้ป่วย เน้นรายงานจำนวนผู้ป่วยรายสัปดาห์ ผู้ป่วยที่มีอาการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิตก็ยังมีรายงานอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องทุกวัน และในวันเดียวกันก็จะมีการปรับการตรวจ ATK แบบใหม่ โดยเน้นไปที่กลุ่มคนที่มีความจำเป็นในการตรวจ ATK ทุกสัปดาห์ เช่น กลุ่มพนักงานผับ บาร์ คาราโอเกะ รวมถึงกลุ่มผู้ดูแลสูงวัย หรือเด็กเล็ก และจะจัดให้ตรวจเฉพาะผู้ที่มีอาการป่วยเข้าข่าย ดังนั้นพนักงานตามบริษัทหรือสถานประกอบการต่างๆ จะไม่ต้องตรวจ ATK ประจำสัปดาห์ เมื่อถามถึงการพิจารณาลดเตือนภัยโควิดเป็นระดับสอง จะทำทั้งประเทศหรือบางจังหวัด นายแพทย์จักรรัตน์กล่าวว่าขอปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและผู้บริหารก่อนว่าจะปรับจังหวัดไหนหรือทั้งประเทศตอนนี้อยู่ระหว่างการวิเคราะห์ข้อมูล ส่วนเรื่องปรับคำแนะนำการสวมหน้ากาก นายแพทย์จักรรัตน์กล่าวว่าต้องพิจารณาแต่ต้องมีเกณฑ์กำหนดอาจไม่เกี่ยวข้องกับการลดระดับเตือนภัย เพราะหน้ากากเป็นมาตรการส่วนบุคคลจึงต้องใช้ต่อเพราะลดโรคอื่นได้ด้วย